สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิดีโอเปิดถุงช็อปนะคะ ก็เป็นการเปิดถุงช็อปในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็เดือนเมษายนนะคะ บวกด้วยกันสองเดือนเลย จะมาพูดกันก่อนนะว่าระหว่างช่วงสองเดือนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ถ้าคนที่ตามในเพจนะคะ ก็จะรู้ว่าแล้วช่วงเดือนที่แล้วเราก็จะมาถึงเดือนนี้เนี่ยโบเนี่ยเอ่อมีปัญหากับผิวหน้านิดหน่อยนะคะ หน้าก็เป็นผื่นแล้วก็จะมีอาการ เออเขาเรียกว่าเวลาที่ไปเจอแดดแล้วก็พอมาอากาศเย็นแดดแล้วก็อากาศเย็นเนี่ยก็จะทำให้มีผื่นขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่ได้ทำพวก how to อะไรมากมายแล้วก็ยังไม่ได้แต่งหน้าที่ ที่แบบรับปากไว้นะในช่วงสปริงนะคะลิปสติกสีส้มแดงตัวนั้นยังไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าไม่ลืมแน่นอนนะคะเพราะจดไว้ใน list แล้วแล้วก็เป็นลุคที่โบคิดว่าเป็นลุคเหมาะกับช่วงสปริงมากๆเลยนะคะในวันนี้จะมีของทั้งหมดสองแบบนะคะก็จะมีสำหรับพวก item ที่ปกติแล้วเป็นพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ตัวนั้นปกตินะคะส่วนวันนี้มีอะไรพิเศษนะคะโบจะมีเครื่องประดับของ Swarovski มาเปิดให้ดูด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยโบได้มาจาก Outlet ที่ Messingen นะคะ Messingen Outlet เนี่ยใกล้กับบ้านโบมากก็คือขับรถไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก็ถึงตรงนั้นแล้วนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยที่ชอบไปเพราะว่าเขาลดราคาไม่ใช่อะไรอยากได้แบบเออราคาประหยัดประหยัดหน่อยนะคะตัวนี้เขาก็ลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโบจำไม่ผิดนะอันนี้ลดจากราคา Outlet นะคะไม่ใช่ลดจากราคาเต็ม อันนี้ราคาเต็มโบก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แต่ว่าราคา Outlet ที่โบดูนะคะมันราคาประมาณเจ็ดสิบยูโรแต่ว่าเมื่อวานนี้ซื้อได้สี่สิบเก้ายูโรนะคะก็เป็นสร้อยสี rose gold นะคะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเอ้ย
Und das, das, das war das
เออโอเค เหมือนมันจะติดกับสร้อย
Nicht.
โอเคได้ละ จะเป็นสร้อยประมาณนี้นะคะ
Liegt das da auf dem Boden oder
เห็นไหมเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีเนาะ
was?
ตัวนี้นะคะจะเป็นสร้อยที่หน้าตา
Nee, das, das, das war vorher, das reingebracht, glaube ich.
เขาเรียกว่าจะเป็นจี้แบบ
Das.
พีระมิดนะคะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สูงขนาดแบบพีระมิดที่หยิบเลยนะคือประมาณพีระมิดหน่อยๆนะคะ
Nee, das war doch dran.
ชอบเพราะว่าไม่ค่อยได้มีแบบอะไรแปลกๆอย่างนี้แต่ว่าเขาจะดูดูคลาสสิกหน่อยๆอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ตรงสายห้อยสร้อยนะคะตรงนี้เขาจะมีเป็นสัญลักษณ์ของ Swarovski ก็คือจะเป็นรูปหงส์แล้วก็จะมีคริสตัลสามเม็ดด้วยฝังอยู่ตรงนี้นะคะน่ารักมากๆ เลย
Brauche ich doch gar nicht in der Sofa, oder?
เมื่อวานลองแล้วนะก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวมากมายนะคะกำลังพอดีก็เดี๋ยวนะประมาณนี้นะคะ
Meins lässt sich leider nicht
ประมาณนี้แหละกะว่าจะใส่มาเหมือนกันแต่แบบนะ มันมันยังไม่กล้าใส่ซื้อใหม่ไงกำลังเห่อ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ ถ้าใครที่มาที่เยอรมันนะคะ อยากได้พวกของราคา outlet ของ Swarovski ก็ต้องมาที่เมสซิงเกนนะ ตัวนี้จะมีนะคะ แต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยมี outlet หลาย ๆ ที่เหมือนกันต้องลอง search ดูใน Google นะคะ คิดว่ามีประมาณ สามถึงสี่ ที่ที่น่าสนใจทีเดียว ถึงร้าน Douglas นะคะ โบก็ได้มาหลายสิ่งเลย เดี๋ยวจะมาพูดถึงสกินแคร์ที่เกี่ยวกับผิวกายกันก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะโบยังติดใจของยี่ห้อ Rituals อยู่ก็เลยได้มา สอง ชิ้นนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Foamy Shower Gel Sensation ตัวนี้เคยโพสต์ใน Facebook นะคะ แล้วก็หลายๆ คนมาคอมเมนต์เลยว่าชอบเหมือนกัน สีขาวนะคะ ตัวนี้จะให้กลิ่นแนวดอกไม้ แนวดอกเชอรี่ แนวดอกซากุระประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจลพอเวลาที่เราปั๊มออกมาแล้วนะคะ ก็จะ ถูๆแล้วมันก็จะกลายเป็นโฟม สะดวกมากเลยเวลาอาบน้ำนะคะ ถัดมาอีกตัวนึงก็คือโลชั่น ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Ultra Caring Hand Lotion สามร้อยมิลลิลิตรนะคะ เขาลดเหลือ สิบ ยูโรเท่านั้นเองนะ ตัวนี้เนี่ยคือกลิ่น Imagine นะคะ Rice Milk and Cherry Blossom ก็จะเป็นกลิ่นคล้ายๆกัน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีการเปลี่ยน packaging แล้วจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วตัวนี้คือยังจะเป็นแบบ packaging แบบเก่าอยู่ แต่ก็ไม่มายเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะ มันหอมมันใช้ดีโบก็เลยโอเค ตัวนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอมาก อี โอ เอส Hand Lotion เขาเป็นอะไรที่แบบดูดิมันน่ารักมาก แล้วเวลาที่เราพกพาในกระเป๋ามันก็ดูสะดวกสบาย เพราะว่ามันเป็นแบนๆเหมือนหินเลยนะคะ โบดมกลิ่นเมื่อกี้ก็แบบหอม แล้วเวลาบีบก็บีบอย่างนี้เนาะ คือมันสะดวกแล้วมันเบา เก๋ๆมาก กลิ่นนี้จะออกแนวคล้ายๆกับดอกซากุระแต่ว่าจะจะไม่หวานเท่านั้น คือจะออกเป็นแนวสดชื่นซากุระแต่ก็ไม่ไม่ค่อยหวานมากมายนะ ถัดไปตัวนี้จะเป็นของ Real Technique นะคะ ก็คือ Deep Cleansing Gel สำหรับแปรงนะคะ เจลทำความสะอาดแปรงนั่นแหละ ตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยลองใช้ มันจะเป็นหัวแบบบีบอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีเจลออกมาปกติเนี่ยโบเป็นคนที่ประหยัดมากเวลาที่จะล้างแปรงต่างๆ ก็จะใช้พวก พวกเจลล้างมือ พวกครีมอาบน้ำอะไรเนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะซื้ออะไรเพิ่มเติม แต่ว่าวันนั้นไปเดินที่ดูกลาสแล้วก็เห็นแบบเฮ้ยอยากจะลองว่ามันแตกต่างจากพวกเอ่อ ที่จากพวก ที่เราเคยใช้ยังไงบ้าง โบก็เลยเออโอเค ลองซื้อมา ตัวนี้รู้สึกว่าจะราคาประมาณ เก้า ยูโรนะคะ เก้าสิบเก้า เซนต์ก็โอเค ไม่แพงมากมาย ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวไปลองแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง มาสู่หมวดเครื่องสำอางกันบ้างนะคะ วันนี้มีทั้งหมด ห้า ไอเทมแรกจะพูดถึงก็คือ จะเป็นรองพื้นนะคะ เพิ่งสอยมาของ NARS All Day Luminous นะคะ ซึ่งก็ได้อ่านรีวิวแล้วก็ดู YouTube รีวิวต่างๆเยอะแยะ เขาบอกว่ามันดีสำหรับคนหน้ามัน แล้วช่วงนี้อากาศก็อุ่นขึ้นโบก็เลยโอเค เดี๋ยวจะเอามาลองบ้าง เห็นว่าการปกปิดเขาดีทีเดียว สีที่โบซื้อมาก็คือสีบาร์เซโลนานะคะ มีเดียมสี่ เข้มเหมือนกันนะคะสำหรับประมาณ เอ็น ซี สามสิบเจ็ด นะคะใช้ได้ รู้สึกว่าเขาจะมีสีอ่อนกว่านี้นิดนึง แต่ว่าโบไม่มั่นใจ เพราะโบไม่ค่อยชอบทาพวกรองพื้นสีอ่อนๆอ่ะ คือเป็นคนที่ผิวไม่ได้ขาวนะ แล้วก็เลยไม่ค่อยแบบว่าอยากจะทารองพื้นให้มันต่างจากสีผิวตัวเองมากนะ มันจะดูแบบไม่โอเคเวลาถ่ายรูปนะคะ ก็เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะคะ ถ้าถ้าลองแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้หน้าหายแบบหายลอกนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะลอง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่เหมาะสำหรับคนที่หน้าแห้งหรือว่าหน้ากำลังลอกอยู่นะคะ มาถึงส่วนลิปสติกกันบ้างนะคะ แท่งแรกที่จะพูดถึงก็คือแท่งที่โบทาอยู่นี้ เป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ได้มาฟรีไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเป็นสมาชิกของดูกลาสนะคะ วันนั้นก็เลย โอเค ฉันได้ฟรี ฉันก็เลยต้องรีบไปเอา เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปช้ามันอาจจะหมดก็ได้ ตัวนี้คือ Chanel Rouge Coco นะคะ เบอร์ สี่หกสอง Romy เป็นสีโทนชมพู ชมพูกุหลาบค่ะ ประมาณนี้ ชอบสีอ่ะ สีมันสวย แล้วก็ให้ pigment ที่ดีมาก ชุ่มชื้นดีมากนะคะ เดี๋ยวก็คงจะไปดูโทนสีอื่น เพราะว่าเนื้อเขาดีก็เลยโอเค เดี๋ยวอยากจะลอง อีตัวเล็กๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะพกพาได้สะดวกนะคะ ในกระเป๋า เล็กๆเวลาที่แบบเออเราไปไหนมาไหนไม่อยากจะพกกระเป๋าใหญ่ หรือว่าเวลาเราไปออกงานไปดินเนอร์นะคะ หรือว่าไปทานข้าวกับคุณแฟนก็สามารถที่จะเอาตัวเจ้าตัวจิ๋วเนี่ยไปด้วยได้ก็สะดวกดีนะคะ อีกสองตัวเป็นลิปของ Yves Saint Laurent นะคะ จะเป็น ลิปตัวที่ออกใหม่ แต่ว่าชื่อของเขามันไม่ใช่รุ่นใหม่ มันก็คือ Volupté Shine นั่นเอง แต่ว่าเขาจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้ด้วยเพิ่มน้ำมันนะคะ ไปจนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตอนแรกโบคิดว่าโอ้โหมันคงจะมันมันเยอะมากอะแต่ว่าพอไปลองแล้วก็สวอชแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้แบบเยิ้มขนาดนั้น แต่ว่าเหมาะสำหรับการทาประจำวันใครที่มีริมฝีปากแห้งนะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงด้วยสีสองสีนี้ก็คือเบอร์ สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ สี่สิบสาม จะเป็นสีอ่อนกว่า แล้วก็ สี่สิบหก จะเป็นสีโทนเข้มกว่า ตัวนี้เนี่ยเบอร์ สี่สิบสาม เนี่ยทาได้ทุกวันเป็น everyday look ได้ ส่วนเบอร์ สี่สิบหก จะเป็นโทนส้มที่ทาวันไหนที่อยากจะได้ makeup look fresh หน่อยนะคะ เดี๋ยวโบจะ swatch ให้ดู ตามนี้ค่ะเบอร์สี่สิบสามนะคะฝั่งนี้แล้วก็ถัดมาคือเบอร์สี่สิบหกรู้สึกว่าเบอร์สี่สิบหกเนี่ยขายดีมากเพราะว่าโบต้องรอออเดอร์คือรอนานมากปกติแล้วเวลาไปซื้อลิปต่างๆเนี่ยก็คือสั่งไป สองสาม วันก็ได้มาแล้วแต่ว่า คือโบ รอเฉพาะเบอร์สี่สิบหกเนี่ยประมาณเกือบสองอาทิตย์น่ะเขาบอกว่าของหมดโบก็เลยโอเครอได้ ก็สีสวยทั้งสองสีนะคะแล้วแต่คนชอบโบยังไม่ได้ลองทากับตัวเองนะว่ายังไงแต่ว่าคิดว่าจะทำรีวิวต่างหากมาดูเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังสะสมคอลเลกชันของ YSL อยู่นะคะก็ชอบของเขาประมาณนึงดู packaging ก็แบบเออสวยดีนะคะราคาก็เท่าๆกับของ Dior แล้วก็ของ Chanel แต่ว่าโบคิดว่าในความสวยงามของ packaging เนี่ย ยกให้ของ YSL แล้วก็เนื้อของเขาคือแบบดีงามกลิ่นเนี่ยแบบชอบมากเป็นกลิ่นแบบผลไม้ fruity สดชื่นนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับวิดีโอเปิดถุงช็อปในครั้งนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็ชิ้นไหนนะคะที่อยากให้รีวิวเป็นพิเศษก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกโบได้ค่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ